ส่วนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ผู้ที่มาขอโชคขอลาภนะครับขอโชคขอลาภนะครับเขาได้เห็นตัวเลขไปนะครับเขาไปถูก เป็น กำกำเป็นกองกองนะครับ ที่งวดที่ออกแปดแปดนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับญาติธรรม จะเห็นเป็นเลขอะไรนะครับนี่ตรงนี้นะฮะเขาถูกกันตรงนี้นะครับ เขาถูกกันตรงนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขท้ายรางวัล สองตัวนะครับแปดแปดนะครับเขาถูกกันตรงนี้นะฮะ จะมองเห็นหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับ นี่ฮะ จะเห็นเป็นอะไรนะฮะ ผมบอกเลยนะครับผมเห็นเป็นแปดนะครับ แปดแปดนะครับผมเห็นเป็นแปดหกแปดนะครับขั้นอยู่นะฮะ แปดหกแปดอาจจะมานะครับ อาจจะมานะครับ นางฟ้าให้โชคทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีนะครับ ถูกหวยรอยเบอร์จะได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ นำเงินไป นะครับสร้างบุญสร้างกุศล สร้างทานนะครับ
มาเห็นแล้ว มีความรู้สึกยังไงบ้างครับตรงนี้ใช่ไหมพี่
นี้ครับ
ครับ เห็นเลขแปด
ครับ
เห็นเลขเก้า
เลขเก้าอยู่ที่หนึ่ง
อ๋อเห็นคนละที่กัน
เลขเก้าอยู่ตรงนี้
ครับ
ตื้นตันนะครับ
อืม
เพิ่นก็อาจสิศักดิ์สิทธิ์คือว่าเนาะก็จักสิว่าจั่งใดเนาะก็ ตั้งใจมาแบบ ให้เห็นนะครับ
คือน้ำตาพี่นี่ไหลเลยนี่ตอนนี้ อืมคือพี่ตั้งใจไว้ยังไงก่อนที่จะมาเนี่ยตั้งใจไว้ว่ายังไงบ้าง คือบุญสัมผัสคือยังยังไงบ้าง
ในใจอยากมาเบิ่ง อยากเห็น
ครับ
<coughs> เนาะ
จะได้โชคได้ลาภก็สร้าง ขอให้แต่ได้มาเบิงขอได้มา
ครับ ได้บ่ได้ก็สร้างครับ
อืม
วาสนาเรา ก็สิ มีต่อ
มองเห็นอะไรบ้างที่เป็นตัวเลขเพราะหลายๆคนมานี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาขอตัวเลขกับท่านแน่นอนวันนี้พี่เห็นเลขอะไรบ้างครับ
เห็นเลขแปดกับเลขเก้า
เห็นเลขแปดกับเลขเก้า
ครับ
เห็นตรงไหนครับ
ตรงจอมปลวก
เห็นจอมปลวกเดี๋ยวให้พี่ไปชี้นิดหนึ่งนะครับ
นะฮะพี่โจนะครับนำ
มีมีอาจารย์กันที่มาเดี๋ยวผมจะไปคุยกับแม่แล้วก็ผมคุยกับละเรียบร้อยแล้วจบแล้ว
ดอกไม้นะครับธูปเทียนนะครับมา จด นะครับ จุดนะครับจุดให้เจ้าแม่นางฟ้านะครับ
เออคุยเรื่องนั้นแหละครับสวัสดีครับ ถ่ายรูปอยู่ แล้วก็นำ พวงมาลัยนะฮะดอกมะลินะมาถวาย ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคจำนวนมากก็นำมาถวายนะครับที่บริเวณศาล เรือนไทยศาลนางฟ้าแห่งนี้ครับ ในส่วนของชุดไทยนะก็ ที่เป็นหุ่นก็จะเป็นของพี่เจี๊ยบจากขอนแก่นฝากมาสองหุ่นนะครับนอกนั้นก็จะมีครับที่ฝากมานะครับแล้วก็ คนที่ได้โชคได้ลาภส่วนหนึ่งที่นำมาถวายด้วยนะครับ
คุณยายได้อะไรเนาะได้เลขอะไรยาย
หนึ่งสาม
หนึ่งสามเนาะน้องพลิกให้
จ้ะ
เบิ้งแน่ โอ้หนึ่งสามหรือหรือเจ็ดสามน่ะ
หนึ่ง
อืม อืมเป็นหนึ่งเป็น หนึ่งก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้เนาะยายเนาะ
เป็นหนึ่งก็ได้เออ เออ
เพื่อยายมีโชคนะครับ นี่นะครับยายมาแต่ไซเนาะนี่คนคนนี้นี่
มาจากศรีสะเกษนะกัน
ที่สะเกตเนาะอำเภอใดเนาะ ห้วยทับทันเนาะยายเนาะ
อำเภอห้วยทับทัน
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
อืม ขอยายโชคดีเด้อ
แบ่งปันในส่วนของตัวเลขนะครับ ผิดถูกก็อย่ามาว่ากันนะทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ มวลเลขนะครับคือหนึ่งสามห้า เก้าเก้าเจ็ดนะฮะ หนึ่งสามห้าเก้าเก้าเจ็ดนะฮะ สาธุนะฮะขอให้พี่ได้โชคนะฮะที่พี่อธิษฐานไว้ พี่ค่อยมาเฉลย วันที่ ถูกรางวัลดีกว่าเนาะที่อธิษฐานไว้ โอเคนะครับ กั้นใจหยิบเลยครับกั้นใจหยิบเลยครับ สาธุนะฮะ คือประเด็นวันนี้นะครับปกติเขาจะไหว้ในส่วนของธูปและก็เทียนกันคนละเก้าดอกนะฮะแต่วันนี้ผม นะครับ พี่แหม่มจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยบอกให้ผมซื้อธูปซื้อเทียนมาแจก กันแบบฟรีๆคือสังคมแห่งการแบ่งปันครับ จุด ถวายขอพรท่านคนละกรรมเลยฮะ คนละหนึ่งกรรม นะฮะแต่ละคนมีวาระกรรมเหมือนกัน ไม่เหมือนกัน แต่ละคน อยู่คนละทิศอยู่คนละทางนะฮะ กรรมใครกรรมมันแต่วันนี้ เรามาจุดธูป นะครับเพื่ออธิษฐานขอพรเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณ พระภูมิสถานแห่งนี้นะครับ ก็ ขอให้ ศรัทธา ที่คุณผู้ชมอธิษฐานได้เนี่ยฮะ เป็นพลวัตปัจจัยขอให้เปิดโชคเปิดลาภ เปิดเงินเทวดาเปิดเงินนิพพานบุญของเราของแต่ละคนมีมา ทำมาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นครับอยากจะให้คุณผู้ชมที่ติดตามเราอยู่เนี่ยหมั่น ให้ทานหมั่นรักษาศีลหมั่นภาวนาครับ แล้วทุกอย่าง โชคลาภจะมาเองครับทำดีโดยไม่จำเป็นต้องหวังสิ่งตอบแทนครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนจะมาเองบุญรักษานะฮะเทวดาคุ้มครอง นี่ครับที่มาจากกรุงเทพ
มานี่นอน
บอกว่ามองเห็นเลขเลย นะมาจุดธูปจุดเทียนอธิษฐานขอพรนางฟ้าเทวดาแสนสวยครับ
มัน มันอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับ
คนเราบุญไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละคนก็อาจจะมองไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่พี่เขาบอกว่าเขาเห็นเลข แล้วนะฮะตรงนี้คารนำเด้อ
เลขแปด
มีคนวันอังคารเดินทางมาจากนครพนมครับ หลายๆคนมาก็ อยากให้ดูที่หลักกิโลนะครับ หลักกิโลมีเลขอะไรกันบ้างครับพี่ยอด
มี
มีเลขที่เรามองเห็นตอนนี้คือเลขเจ็ดนะ
เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ด
ไปไปบ้าน ไปบ้านคาราแมะระยะทางเจ็ดกิโลครับ
เจ็ดกิโลนะครับ
ตรงนี้เป็นหลักกิโลเมตรที่แปดนะครับ
ที่แปดนะครับ
แล้วไปเส้นทางสองสองหกระยะทางอีกแปดกิโลเมตรนะครับ
นะครับแปดแปด
นั่นก็คือเลขแปดแปด
แปดแปด
งวดจะอยู่ที่หลักกิโลอยู่นะครับแต่ทีนี้คุณผู้ชมไปดูกันเอาลองไปหากันดูว่าเลขที่ยังไม่ออกในหลักกิโลหรือเลขตัวเก่าจะกลับมานะครับก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ
เลขวันที่หนึ่งนะครับกันยายนก็เป็นวันอังคารเนาะ
อ่า อ๋อหนึ่งกันยาใช่ไหมครับหนึ่งกันยา
ตรงกับวันอังคารเนาะ นะครับ
นี่ครับ นี่ รู้ได้ยังไงเหลือคนสุดท้าย
อ่า นี่นะฮะ เดินทางมา ละทิศละทางนะครับมานะครับเพื่อสักการะนะครับเพื่อเอ่อ ขอโชคขอลาภกับนางฟ้านะครับ แสงมณีนะครับ
มีใครเกิดวันอังคารบ้างครับ
ไก่จะบอกแต่ว่ามันหลงป่า
มีคนเกิดวันอังคารไหมครับ อ๋อ
เหรอ เอานั่นเองน้ำ ใกล้มันไหม
อันนี้มาแจกเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณโจ้
สวัสดีครับ จากไหนครับพี่
จากอุบล
โอ้สาธุครับ
จากอุบล
ขอบคุณค่ะ
แจกเลยครับจุดหมดกรรมเลยครับพี่ คือจุดหมดกรรมสัทธาแห้งเนาะเดินทางมาใกล้เนาะ ขอได้ไหว้รับครับ ก็เอ่ยชื่อท่านเลยเด้อสามคนน่ะนะไหนๆก็มาแล้ว
จ้า
อืม
เป็น เอฟ ซี คุณโจ้
ขอบคุณครับ
ก็ดูคุณโจ้นี่แหละถึงมา
เอฟ ซี อ่า
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี มาจากอุบลเลยเนาะ
ป้าหนูครับ
ค่ะ
อืม เสียงเซียมซี่ได้เลขยังละตา เลขอะไรตา ไหนลองพลิกดูพลิกพลิกเบิ้งครับตาพลิกเบิ้ง พลิกเบิ้งอีกข้างหนึง อู้อยู่น้ำมือน่ะได้เลขยังนะ พลิกอีกเทื่อนึงบ้างครับ เลขยังนะ สิบหก แม่นบ่ตาสิบหกบ่
หนึ่งหก
โอ้หกหนึ่งเนาะครับตาเนาะโอ้ต่อตาได้หนึ่งหกนะครับ เสียงเซียมซี่นะครับ
ครับที่ ที่เป็น เอฟ ซี สุรินทร์ทีวีนะฮะมาจากนครพนมเนาะผมก็เลยให้ จุดธูปนะฮะทั้งหมด นะฮะเก้ากรรมนะฮะเก้ากรรม เพื่อบอกกับเทวดาฟ้าดินทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะฮะเพื่อเปิดโชคเปิดลาภให้กับพี่เขานะครับ ก็ดูกันแล้วกันนะฮะว่าอภิญญาณของเทวดานางฟ้าเป็นยังไงฮะดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะ สาธุสาธุสาธุขอ เทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเปิดทางทิพเนตรเปิดทางสวรรค์เปิดดวงตาเทพเปิด โภคทรัพย์เงินเทวดานะครับให้กับผู้ที่มีศรัทธาเปิดทรัพย์รับโชคครับ ถ้าบุญวาสนามีจริงครับ เราจะพิสูจน์กันครับ วันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ถ้า บุญพี่สัมผัส กับนางฟ้าแสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์นะฮะ ก็ขอให้มวลตัวเลขเหล่านี้ครับ จงไปออกที่กองฉลากนะครับ
ได้เห็นเนื้อเนาะ
ยื่นเบิ้งเขาให้เบิ้งใกล้ๆเขาให้เบิ้งใกล้ๆจะได้เห็น
ครับ
เห็นตัวใดก็บอกกันนำเด้อ
อืม
ในในธูปใหญ่ที่ที่เขาจุดนะ
ธูปเสี่ยงหรือธูปอะไร
ธูปเสียงโชคอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
พอเขาจุดปุ๊บก็วันนั้นเขาว่าเขาถูกเป็ดเป็ดได้เยอะ
ครับ
พอจุดเทียบไปมันได้สองเก้าเจ็ดแต่เลขเจ็ดมันหายไปก็เลยซื้อเอาแต่สองเก้าไป
อ๋อได้ได้มาสองเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
สองเก้าเจ็ด
จ้ะแต่ทีนี้
อ๋อบนธูปเสียงทายเลย
จ้ะ
สามตัวตรงๆเลย
จ้ะ